สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาชมรถอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันโคตรสวยและที่สำคัญคือเป็น Honda HR-V RS ครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญเป็นรถปี สิบเก้า มีคันเดียวเลยสีบรอนซ์เงินตัดดำนี่คือสเปคเขานะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า สี่สูบแถวเรียงนะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ได้รับการผมบอกแล้วว่าคนเล่นเยอะมากอะทะเบียนนี้นะ สี่หกสองแปด ใครอยากได้นะครับแจ้งผมได้เลยนะมีคันเดียวเลยแต่ราคายังไม่ออกนะรอคณะกรรมการนิดนึงมาดูโครงสร้างกันครับในส่วนของคันนี้นะครับกริปมากไม่มีแกะเลย นี่ครับ เดิมๆน็อตเดิมซีลเดิม เครื่องยนต์แบบเดิมแบบนิ่งๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ เนี่ย นิ่งมาก นะครับนี่คือรถหมดสัญญาเช่านะเพื่อนนะพอปลดหมดระวางก็นำมาส่งที่ สำนักงานเราเลยก็จัดการให้เลยเพื่อนเนี่ยสวยๆนะครับส่วนท่านใดที่กำลังหารถ นะครับ เขาเรียกว่ากลุ่มมินิ เอส ยู วี นะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตัวท็อปเลย อาร์ เอส มีเอ่อ panoramic sunroof ก็คือตรงนู้น หลังคาแก้ว เพื่อนๆเห็น เอ๊นะครับหลังคาแก้วแล้วก็ซันรูฟเปิดได้ครึ่งหนึ่งนะเพื่อนนะนี่คือ เขาเรียกว่า panoramic sunroof นะเพื่อนนะอ่ะมาดูในส่วนของยางครับคันนี้เป็น ยางโยโกฮาม่านะเพื่อนนะสเปคยางก็จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตสองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดนะผมหาปียางอ๋อยางปียี่สิบสี่ครับเพื่อนเนี่ย ดู สีสวยซุ้มรถสีสวยเลย นี่ครับชายล่างเขาจะเป็นสปอยเลอร์นะครับรอบคันเป็นสีดำนะครับและที่สำคัญ เห็น inspector ที่เป็นไฮไลท์สีไว้นั่นคือเราเคลมให้นะเพื่อนๆก็จะได้รถสวยๆกลับบ้านไปใช้นอน ส่วนกุญแจเป็นรูปแบบของ keyless นะครับ immobilizer ก็คือตัวนี้กด ปุ่มสีดำกดเข้าออกได้เลยกุญแจอยู่กับตัว แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรก็สามารถใช้ได้เลยนะเพื่อนนะมา มาดูโครงสร้างก่อนนี่ น็อตเดิมๆเพื่อนดูเอ่ยดูเลยครับ ค่อยๆไปนะคันนี้ผมอยากให้เพื่อนได้ เป็นเจ้าของนี่ เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับนี่เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ แป้นเบรกแป้น คันเร่งเป็น ในส่วนของสแตนเลสนะครับเป็นตัวแต่งนะเพื่อนนะมาไปดูภายในกัน โอ้รุ่นนี้ ไม่อยากบอกเลยว่า ผมว่าไปไวแน่นอนอ่ะคันนี้ ราคามาไปแน่อ่ะกุญแจได้มาสองชุดนะครับกุญแจได้มาสองชุดเกียร์ เป็นรูปแบบเนี่ยคันเกียร์แบบเทพๆนะครับ คอนโซลกลางยาวๆนะครับ รูปแบบเกียร์จะเป็นทรงสปอร์ตนะเพื่อนนะ ส่วนเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยออโต้โฮอ่ะ มาดูส่วนของพวงมาลัย ฟังก์ชันเต็มสูบจริงๆ นี่ครับ Paddle Shift นะครับ ใครอยากซิ่งอยากเล่นแบบมันๆก็สามารถกดเล่นได้เลยนะ ในส่วนของ Cruise Control นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ เซตค่าต่างๆ ในส่วนของ อาการตั้งค่า ส่วนซ้ายจะเป็นในส่วนของนะครับบลูทูธเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ นี่ ผมชอบไหมนะ Honda ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะใส่ตัวนี้ นี่คือตัวเปิดเปิดกล้องซ้ายนั่นเพื่อนเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ผมปิด ผมเปิดเนี่ย ก็สามารถมองมุมซ้ายก็คือกระจกซ้ายนู่นน่ะนะได้เลยนะเพื่อนนะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะเข้าเกียร์ถอย ผมเข้าเกียร์ถอยนะเนี่ย นี่ตำแหน่ง R นะ นี่กล้อง ทำงานพร้อมตัววัดระยะเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ก็ฟังก์ชันครบใช้งานได้หมดนะกระจัดตัดตัดแสงอัตโนมัตินะ กระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยกับหกกิโล นี่คือเลขไมล์ที่วิ่งจริง ๆ นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแปลกเพราะว่าทำไมมันวิ่งเยอะ ไปแสนกว่า เพราะว่ารถมันถูกเช่าอยู่ตลอดครับเพื่อนๆครับ นี่แหละรถคุณภาพนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ารถที่มีความต้องการในส่วนของการเช่าเยอะนะอ่ะ เห็นไหมฮะ sunroof panoramic sunroof นะ ผมไปช้าๆแล้วกันนะ ผมจะเปิดอ่ะ อันนี้คือแง้มให้อากาศเข้า แต่ถ้าเราจะเปิดนะครับนี่ ไปเลย นะครับ เปิดได้ครึ่งบานอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมองเห็นด้านนอก เนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Honda ขายดีมากนะ รุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะตัว อาร์ เอส เนี่ยขายดีมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะเดี๋ยวผมปิดม่านก่อนร้อนมากนี่ครับ นะครับ ส่วนม่านหรือหรือว่าผ้าสักหลาดหลังคาเนี่ยก็เป็น นะครับ มอเตอร์ก็คือเป็นไฟฟ้านะเพื่อนนะปิดละโอเคมาเราไปดูส่วนอื่นกัน ย้ำนะเพื่อนนะมีคันเดียวเลยนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็ หลายๆท่านถามผมมาว่ามี รถประมาณนี้ไหมนะครับ เอช อาร์ วี นะครับ ซี เอช อาร์ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็มาแล้วหนึ่งคันนะเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยเพื่อน เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ ที่พักแขนด้านหลังนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ เบาะก็สามารถพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ ก็คือพับแบบนี้ นี่พับแบบเรียบๆไปเลยเนี่ย นะครับ พับโลล่าไปเลยเนี่ย นะครับ เวลาดันขึ้นก็นี้เลยได้เลยนะครับ อ่ะ ส่วนเสาอากาศก็จะเป็นครีบฉลามแล้วนะเพื่อนนะสวยๆแบบนั้นแหละที่เพื่อนเห็นเนี่ย เนี่ยครับครีบฉลาม นะครับอ่ะในส่วนของฝาท้าย เนี่ยกันชนท้ายก็คือชุดแต่งเขานะนี่คือชุดแต่งของ อาร์ เอส นะ จะเป็นชายล่างจะเป็นสีดำนะครับดำเงานะครับ แล้วก็ ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะเพื่อนนะ นี่กล้องมองหลังนะครับ อ่ะมาดูรุ่นมันนี่รุ่น อาร์ เอส นะครับ iVTEC ขับสนุกแน่นอนประหยัดน้ำมันด้วยรุ่นนี้ นี่ อ่ะยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายเดิมๆเนี่ยซีลเดิมๆซีลโรงงาน คันนี้บอกเลยว่าสวยกิ๊บเลยเพื่อนใครได้ไปก็ ใช้ยาวๆได้เลยส่วนราคารอนิดนึงนะครับใครอยากได้แจ้งความประสงค์มาเดี๋ยวพอ ราคามาผมรีบแจ้งนะ เนี่ยน็อตเดิมๆเนี่ยเพื่อนดูชายน้ำ เนี่ยครับน็อตเดิมหมดเลยนะครับฝาท้ายไม่มีแกะนะครับ เนี่ยรถสวยจริง คันนี้ นะครับ ว้าวมาก เอช อาร์ วี นะครับ ยางใช้ได้อีกยาวๆเลยนะเพื่อนนะเนี่ย ครึ่งนิ้วผมเลยนะครับ ยางปียี่สิบสี่ด้วยนะครับ เนี่ยกล้องซ้าย อ่ะมาดูเอกสารกันเพื่อน นี่ ปีหนึ่งเก้าครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่ไม่เกินเจ็ดคนนะครับรยหนึ่งนะครับ ลักษณะรถคือนั่ง นะครับนั่งสองตอนแวนนะนะครับ อ่าหนึ่ง ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีเบนซินนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าลำดับที่หนึ่งนะ ใครซื้อไปก็ได้ลำดับที่สองไปเลยเนี่ย การใช้งานอเนกประสงค์มากด้านล่างนี่ตัวชาร์จไฟเพียบเลยนะครับ ก็ในส่วนของคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะในส่วนของ เอช อาร์ วี อ่ะสมุดคู่มือ อยู่ในนี้เป็นเล่มเลยเพื่อน นะครับ ได้ไปพร้อมเลยนะครับนี่ นี่ warranty นี่ book ยัง warranty ยังอยู่นะครับก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของรถใหม่เขาจะหมดก็คือ warranty ก็คือสามปีหรือ หนึ่งแสนกิโล หลังจากนั้นรถกลุ่มนี้ก็จะเข้ากลุ่มก็คือเข้า service ตาม B Quick กับ Cockpit นะเป็นซึ่งเป็นเครือ ในส่วนของ อการซ่อมบำรุงรถในส่วนของรถ หมดสัญญาเช่าของอาคเนเรานะโอเคฝากกันด้วยสำหรับเจ้าตัว เอช อาร์ วี อาร์ เอส คันนี้ อย่างสวยๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นใครอยากได้รีบโทรมามีคันเดียวพอราคาออกเดี๋ยวผมแจ้งโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ